ช็อปตัวแทนของ Rolex เนี่ยเขาออกมาทำตลาดมือสองเองพี่ต้นร้าน Watchmania เนี่ยอาจจะแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> ในเมื่อช็อป Rolex เองก็เป็นอย่างนี้ 3 ปีกว่าจะขายได้ ตลาด resale มือหนึ่งขายออกมาตามพ่อค้าเนี่ย
ราคาแม่งขึ้นแน่นอน
น้อยไหม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ ช่องของคนรักนาฬิกาและการลงทุนผมต้นครับ
ครับผมนิวครับ
วันนี้มันมีประเด็นที่เป็นที่แบบคนพูดถึงเยอะ
เป็น ช็อปตัวแทนของ Rolex เนี่ยเขาออกมาทำตลาดมือสองเองพี่ต้น
ทำตลาดมือสองเขาทำยังไงอะนิวเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนแรกเนี่ย Rolex อาจจะมีสิทธิ์ขายแค่นาฬิกาที่เป็นมือหนึ่งใช่ไหมคือ new
อันนี้พูดถึงตัวแทนใช่ไหมตัวแทนอ่ะ
ตัวแทนใช่นี่คือตัวแทน
โอเค
เนี่ยก็จะขายมือหนึ่งอย่างเดียว
โอเค
ในช็อปเนี่ยจะไม่มีมือสองเลยแล้วก็ไม่มีของให้เราด้วย
อือฮึ
คนซื้อที่เป็น user เนี่ยก็จะต้องไปซื้อมือสองตามพ่อค้าตามนู้นตามนี้ตลาด
Watchmania ใช่ป่ะ
<laughs> เขาขายแพงนี่ร้านเนี้ย
เอาไม่ใช่ เอาต่อ
โอเคจากที่ลูกค้าจะต้องไปหาซื้อมือสองเองเพราะว่าในช็อปไม่มีของให้จริงๆมีหลายแบรนด์ที่คิดเรื่องตรงนี้มาแต่ Rolex นำร่องอีกแล้ว
นำร่องอีกละ ทำก่อนเสมอ
สมกับเป็นเขาจะมีใบการันตีมาจากมือสองเนี่ยปกติเราซื้อข้างนอกกันก็ไม่มีการันตี Rolex มีการันตีให้2ปี เหมือน
แสดงว่าเขาซื้อนาฬิกาจาก user กลับไปไปล้างเครื่องถูกไหมแล้วก็ดูเช็คสภาพตามมาตรฐานเขาแล้วออก
ใช่ ใช่
warranty ให้ใหม่
ใช่
อีก2ปีโอ้โหดีนะ
ใช่ครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี
หนึ่งทางเลือกเลย
สิ่งที่ Rolex ทำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำและจะมีผลกระทบต่อวงการนาฬิกาแน่นอนเช่นร้าน Watchmania เนี่ยอาจจะแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs>
<laughs> เราคงอยู่กันได้มั้ง
ไม่ก็เอาเฉพาะตัวนิวนะนิวมองว่ามันจะเป็นทางเลือกให้ลูกค้าสำหรับคนที่แบบเฮ้ยมาซื้อกับใครก็ไม่รู้บางทีดูนาฬิกาก็ไม่เป็นเลือกไม่เป็นหาคำแนะนำที่แบบตรงใจเขาไม่ได้เขามั่นใจที่จะซื้อจากช็อปจากห้างจากอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบสำคัญเลย
ร้านนี้มันปรับตัวเก่งนะ คือตอนนี้เท่าที่พี่ดูในรายละเอียดนะนิวก็คือเขาเปิดให้ทำเฉพาะที่ร้านชื่อ Bucherer ที่เป็นตัวแทนที่สวิตที่ขายโรเล็ก
ที่นิวอ่านมานะตามข้อมูลนะก็คือ6ประเทศในยุโรปก็คือมีสวิส
สวิต
มีอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเดนมาร์กแล้วก็อะไรอีกประเทศนะ
ไม่รู้อะไรวะ
<laughs> อะไรนะ
ออสเตรีย
ออสเตรียอ๋อใช่ออสเตรียเนี่ยแหละก็คือ
ออสเตรีย 6 ประเทศ
6ประเทศนี้ที่นำร่องมาก่อน
เงื่อนไขเขาต้องแบบนาฬิกาเกิน2ปีไปแล้วใช่ปะ
2ปีหรือ3ปี2ปี 3ปี 3 ปี
3 ปี 3ปีไปแล้วถึงจะเอากลับมาขายคืนแล้วก็ออก warranty มาได้
ใช่เพราะว่าเขาป้องกันการที่เอาของใหม่ออกไปและใส่แล้วก็เอามาขายแล้วมันได้แพงขึ้นไงแพงกว่าราคาป้ายอยู่แล้ว
แล้ววนกลับมาขายเลย นี่มันจะเป็นเรื่องตลกบนโลกใบนี้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าคุณเดินเข้าไปซื้อมือหนึ่งอ่ะได้ในราคาที่ถูกกว่ามือสองในร้านเดียวกัน
อืม
<laughs> แต่มือสองไม่แพงกว่า
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นเขากันมาแล้วคือมือหนึ่งอ่ะไม่มีใครได้เลย มือหนึ่งไม่มีใครได้เลย
มือหนึ่งไม่มีใครได้เลยคราวนี้ คิดสภาพดิ เราเดินเข้าไปใน Bucherer ที่สวิตเราเดินเข้าไปปุ๊บต้องการ Rolex Pepsi เขาก็จะบอกว่า โอ้ display only ไม่มีขาย ถ้าเกิดอยากซื้อเชิญทางนั้นนะคะ
แล้วเขาก็จะผายมือไป
ไปที่ pre-owned ได้ในราคาที่โอ้โหแพงกว่าราคาตลาดนิดหน่อยแพงกว่ามือหนึ่งประมาณเท่าตัว
ใช่ใช่ คือมันตลกแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงของกลไกตลาด
เป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น ในปีหน้าและปีถัดๆไป
ใช่
ที่นิวถามพี่ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ปะ
ในความคิดพี่
ถามพี่นะพี่ว่าข้อดีเลยนะ น่าจะเป็นข้อดีที่ user เนี่ยเหมือนที่นิวบอกอะ
อืม
user น่าจะ happy เพราะว่าจะได้นาฬิกามือสองที่มีมาตรฐานมีการรับประกันจากศูนย์2เลยนะ ก็ user ใหม่ๆอ่ะที่เขาอยากเล่นนาฬิกา แล้วเขาดูแท้ปลอมไม่เป็นเขาจะมั่นใจในการซื้อ
อืม
ถ้าเขาแบบจะซื้อนาฬิกาสักเรือนเพื่อให้ตัวเองหรือเป็นของขวัญให้ใครหรืออะไรเขาเพิ่งเริ่มเล่นนาฬิกาคราวนี้สบายเลย
อืมอืมอืม
ก็เข้าไปซื้อที่ตัวแทน Rolex ได้เลย
ใช่ก็คือสบายใจเลย
สบายใจเลย เรื่องที่ 3 มันจะมีการกำหนดราคาเพดานราคาของของมือสองในตลาด พอ Rolex ซื้อกลับเองได้ขายเองได้ มันเท่ากับขีดเส้นรับซื้อข้างล่าง ขีดเส้นเพดานข้างบน มันแปลว่าของชิ้นเดียวกันปีเดียวกันนะพ่อค้าในตลาดมือสองอย่างพี่
อืม อืม
ก็ไม่ควรขายราคาชนะศูนย์ Rolex ถูกปะเพราะดังนั้นเนี่ยรับประกันให้
อืม
2 ปี
ก็คือเลนส์ราคาเนี่ยจะตั้งเลยแหละอืมอืม
โดนตีกรอบเลยโดนตีกรอบเลยโดนตีกรอบเลย แบรนด์อื่นๆ ก็คือ Patek AP และอื่นๆเนี่ยน่าจะตามมาในไม่ช้า แล้วก็ Tudor ก็จะมา
อืม
เพราะว่าน้อง Rolex Tudor เป็นน้อง Rolex มันเกิดอยู่แล้ว 2 แบรนด์แน่ๆ
อันนี้ทูดอจ้างมาปะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เราก็ได้ตังค์บ้างอะไม่ใช่
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> ไม่มีไม่มี เพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าตลาด Tudor ในเมืองนอกมันดีกว่าเมืองไทยเยอะไงครับ
อืม
Tudor ในเมืองนอกมันเป็นนาฬิกาที่คนเล่นเยอะถือว่าเป็นตลาดที่ดีตลาดหนึ่งและเรื่องสุดท้ายพี่คิดว่าตลาดจะมีเสถียรภาพทางด้านราคา
อืม
จะไม่มีคนซี้ซั้วขึ้นราคา หรือไม่มีคนซี้ซั้วกดราคาลงมา ตัวแทนน่ะเขามีเพดานอยู่แล้วอย่างที่บอก
อืม
อันนี้น่าจะเป็นข้อดีเลยแหละ
ถ้าเรามองในมุมเสียกันมั่งพี่ต้นมีในใจไหม
มีโหเยอะเลยแหละ
อ่ะขอในใจหน่อยถ้ามุมแบบว่ามุมไม่ได้เปรียบตลาด
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยนิวพี่ก็มั่นใจเลยว่าของในช็อปที่เป็นมือหนึ่งอ่ะ
อืม
คือตอนนี้อย่างที่คุยนะครับเดินเข้าไปในช็อปแล้วของมือหนึ่งแม่งถูกกว่าของมือสอง
อืม
ดังนั้นของมือหนึ่งอ่ะจักได้ยากอยู่แล้วแม่งคงไม่ได้กันเลยแหละ <laughs> เพราะว่ามันโหของมือหนึ่งได้ถูกกว่าของมือสองแล้วมันจะเหมือนแบบ feeling พี่นะ
อืม
นิวเดินเข้าไปซื้อนาฬิกาเป๊ปซี่ในราคาสมมุติราคานะครับ 500,000 บาท แล้วมันมีคนรอซื้อเลยว่าอีก 2 ปีที่นิวได้นาฬิกาไปอะราคาเขารับซื้ออยู่ที่ 700,000 เพื่อเขาจะไปขาย
อืม
900,000 อย่างเงี้ยโอ้โหแบบ
อืม
2 ปี 3 ปีอ้าวก็คุ้มลงทุนนี่ถูกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
คุ้มลงทุนเลยนะแปลว่าตลาดคงจะ รุนแรงกันกว่านี้ในการเดินเข้าไปซื้อนาฬิกาในช็อปนะได้ยากขึ้นแน่นอนสำหรับ user นะ
แล้วจุดสังเกตอะในเมื่อช็อป Rolex เองก็เป็นอย่างนี้3ปีกว่าจะขายได้ตลาด resale มีมือหนึ่งขายออกมาตามพ่อค้าเนี่ย
ราคาแม่งขึ้นแน่นอน
น้อยไหม และจะน้อยลงไหม
จะน้อยลงด้วย
นะจะน้อยลงแล้วจะขึ้น
เพราะว่าอะไรอย่าลืมว่าเราลองเปรียบเทียบง่ายๆเป๊ปซี่เนี่ยปี 2018 หรือ 19 ที่ตามเงื่อนไข
อืม
3 ปีที่เขาให้เอากลับมาขายใหม่อะสมมุติว่าเป๊ปซี่ตัว Blue Color ขายในราคา 900,000 สมมุตินะครับนิวถือปีนิว 2022 23 อยู่นิวจะขายเท่าไหร่มันก็ต้องขายเกิน
อืม
900,000 อยู่แล้วเพราะอันนั้นน่ะจะกลายเป็นราคาฐานทันที
อืม
มันเป็นราคาเพดานของมือสองแต่มันเป็นราคา
อืม
bottom line ของมือหนึ่งนะ
อืม
ทันทีเลยนะ
ก็เท่ากับว่าราคาของมือสองเนี่ยจะดันของมือหนึ่งให้สูงกว่า
ให้ราคาสูงขึ้นไปอีก อันเนี้ยแต่มุมพี่เนี่ยอันเนี้ยก็มันเป็นข้อทั้งดีทั้งเสีย
อืม อืม
ก็ราคาเนี่ยจะมีคิดว่าพุ่งแน่นอน
มองว่าดีกับบางกลุ่มไม่ดีกับบางกลุ่มใช่
เสียก็บางใช่เสียบางกลุ่มพี่ว่าภาพรวมนะยังไงการที่ Rolex ทำแบบเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนิว
อืม มองว่าดีไม่ได้มองว่าโอ้โหมาแบบนี้ตลาดตายแน่ไม่ใช่
โอ้ยดีดีดี การที่ทำให้ภาพรวมของตลาดดีขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็น collector เป็น user หรือเป็นพ่อค้าคนกลางอย่างพี่ดีหมด
เพราะมีหลายคนนะกังวลพี่ต้นความเปลี่ยนแปลงเนี้ยไม่ใช่พ่อค้าด้วยนะมือสองที่ถืออยู่นี่จะเป็นยังไง Rolex มาขายเองแล้วเขาจะสามารถเปลี่ยนมือได้ง่ายไหมกังวลไปหมดพี่ต้นมองว่า
พี่ว่า ดี
ไม่มีเรื่องเสียอย่างนั้นหรอก
น้อยข้อเสียน้อยข้อดีเยอะกว่าเยอะแตกต่าง
นะ โหนิวในมุม user อะรู้สึ
<laughs> เรา
กดีนะเพราะว่านิวอาจจะเห็นวินเทจที่เราเล่นน่ะโผล่อยู่ให้เดินดูได้ไม่ใช่แบบ
เหรอ เป็นไปได้เลยล่ะมีโอกาสที่ตัวยากๆจะปรากฏอยู่ในตลาดซึ่ง
ใช่ นิวก็คิดแบบนี้นะ
เป็นข้อดีมากๆเลยล่ะสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาเพราะเราอาจจะซื้อไม่ได้แต่ได้เห็นก็ยังดีถูกป่ะ
แล้วถ้าวินเทจตัวนั้นมันแบบไม่ค่อยนิยมอะเราอาจจะแบบเจอของถูกในช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็หวังลึกๆ
ตื่น ตื่นเถอะตื่น <laughs> มันไม่มีหรอก ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ
ไม่น่าถูกไม่น่าถูกแต่น่าจะมีวินเทจที่แบบเป็นกลุ่มเล็กๆที่มีแฟนกลุ่มเล็กๆน่าจะมี
มี น่าจะมีแหละให้เห็นกันก็หวังว่ามันจะเกิดในไทยเร็วๆนี้
อืม
สำหรับเรื่องนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่เดาว่าไม่น่าเกิน2
อืม
ปี
เดี๋ยวเอเชียต้องมา
เฮ้ยประเทศไทยเป็นประเทศน่ารักมาเร็วแน่นอน
<laughs> ผมโคตรเจียโคตรเจียเลย
<laughs> มาเร็วแน่นอน
นิวสรุปอย่างนี้พี่ต้นมือสองที่มาจากช็อปเนี่ยจะแพงกว่าราคาตลาดนิดหน่อยแลกกับการรับประกันจาก Rolex 2 ปี อยากได้เรื่องรับประกัน
มือสองมี warranty
ได้ของแบบชัวร์เลยไม่ตะขิดตะขวงใจเราซื้อของจากศูนย์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มยอมจ่ายแพงได้รับประกัน
อ่า
กับกลุ่มเดิมที่เราซื้อขายกันในตลาดเนี่ยแล้วต้องไปจ้างเช็ค
อ่า
ก็คือราคาตลาดซึ่งจะ ถูกลงมานิดนึงแล้วแต่ลูกค้าเลือกมีช่องทางเพิ่มนอกจากตลาด resale ปกติเป็นตลาด resale จาก Rolex เอง
เออก็ต้องรอดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่
เนี่ยมันมีคนถามเหมือนกันว่าสมมติว่าพี่เอานาฬิกาปี 18 ที่เป็นการ์
อืม
ดเดิมสีเขียวอะ
อ่า
กลับเข้าไปขายที่ขายให้ Bucherer แล้วตอนมันออกมาตอนนี้เขาบอกว่าจะได้การ์ดใหม่สีครีมใช่ป่ะ
อืมอืมใช่ใช่
แล้วไอ้การ์ดสีเขียวมันยังอยู่ไหม
เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ว่าการ์ดในเป็นยังไง
เออการ์ดสีเขียวเนี่ยมันยังอยู่ไหม <laughs> หรือมันไปแล้วแล้วเปลี่ยนเป็นการ์ดต้องหาข้อมูล
เดี๋ยวเราต้องหาข้อมูลแต่นิวว่าน่าจะมีการ์ดดั้งเดิมมาก่อน
ไม่รู้เลยต้องรอดู
มีอีกอันนึงน่าสนใจถ้าตัวเปล่าไป
เอ
แล้ว Rolex ออกมา
อ ออกจะเป็นยังไงใช่ป่ะเออยังไง
เออเป็นยังไงอันนี้อยากรู้มากเลยยังไม่มีใครรู้
เดี๋ยวรอดูนะต้องรอดู
เมลไปถามเมลไปถาม
พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เก่ง
<laughs> Google Translate ไป โอเค
<laughs> ได้แหละ
วันนี้ถือว่าครบในทุกมิติ
ใช่
ที่เราคาดเดากัน
ก็เดี๋ยววันที่เราได้ข้อมูลเพิ่มเราจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าเออมันเป็นยังไงเพราะตอนนี้มันยังไม่มีใครรู้ครับ
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้พวกเรา
ก็ ขออนุญาตไปก่อน
<laughs> รีบไปไหนไม่รู้คนนี้
บ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าเกิดมี topic ไหนที่สนใจก็เหมือนเดิมครับก็อีเมลมาก็ได้หรือว่าจะโทรมาก็ได้หรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้
ครับฝากติดตามพวกเราใน
Crazy Dial Channel
ช่อง Crazy Dial Channel ด้วย
นะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ